ถ้าคุณเป็นเจ้าของธุรกิจติน่ารู้ว่าคุณไม่สนใจทำคอร์สหรอก แต่ถ้าติน่าบอกว่าคุณสามารถที่จะเพิ่มกำไรให้ธุรกิจของคุณได้ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลงทุนสักบาทอะคุณสนใจปะล่ะโอเคไหมเวลาที่คุณทำธุรกิจคุณอาจจะคิดว่าไม่เห็นจะเกี่ยวเลย เราจะมานั่งทำคอร์สทำไม คุณอาจจะทำร้านป้ายขายวัสดุอะไรสักอย่างทำ packaging ขายรถเป็นเจ้าของเต็นท์รถหรืออะไรก็แล้วแต่นะทีนี้เนี่ยเวลาที่คุณทำคอร์สเนี่ยคุณจะได้ประโยชน์อะไรรู้ไหมหนึ่งคือคนจะให้ความเคารพคุณมากขึ้น เพราะว่าอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าคุณทำคอร์สหรือว่าคุณเป็น consultant คุณเป็นที่ปรึกษาใช่ไหมคุณสามารถที่จะชาร์จเงินเนี่ยเป็นชั่วโมงได้ เช่นถ้าสมมติว่าจะมาปรึกษาธุรกิจกับเราเนี่ยเราชาร์จเลยชั่วโมงละหนึ่งหมื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาคนเห็นว่าเวลาของเราเนี่ยมีค่าเขาก็จะทำไมเขาก็จะให้เกียรติเรา สมมุติว่าเขาจะอยากขอคุยกับเราขอปรึกษาเราหรืออะไรก็แล้วแต่เฮ้ยนี่มันชั่วโมงละหมื่นนะเว้ยมันทำให้เราเนี่ยมี positioning ที่ดีขึ้นหรือการวางตำแหน่งในตลาดอะเราไม่ใช่แค่เจ้าของธุรกิจบริษัทนู้นนั้นนี้ แต่เราทำไมแต่เราเนี่ยเป็นที่ปรึกษาเราสามารถที่จะให้คำปรึกษาได้ด้วย แล้วคุณอาจจะคิดว่าฉันจะไปให้คำปรึกษาอะไรใครยังไงหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบว่าฉันไม่ได้มีความรู้ขนาดนั้นคุณอาจจะไม่มั่นใจหรืออะไรอย่างนี้ถูกปะจริงๆเนี่ยคุณไม่จำเป็นที่จะหมายคุณไม่จำเป็นที่จะต้องชาร์จเงินในตอนที่เริ่มต้นก็ได้ สมมติว่าอ่ะคุณลองดูก่อนอ่ะลองไปที่ปรึกษาลองให้คำปรึกษาคนนี้ไปดูซิลองให้คำปรึกษาฟรีไปดูก่อนนะคะดูว่ามันได้ผลลัพธ์ไหมแล้วถ้ามันได้ผลลัพธ์เนี่ยคุณค่อยมาต่อยอดจากอะไรตรงนี้ก็ได้นะคะติด้ามีลูกศิษย์คนหนึ่งนะคะโค้ชแอนนี่ตอนแรกก็ไม่ใช่โค้ชหรอกนะตอนแรกก็เป็นแม่ค้าขายกระเป๋าธรรมดานะคะเขาก็มีกระเป๋าอะไรเงี้ยที่เขารับมาแล้วก็ขายนะคะเป็นค่อนข้าง luxury เหมือนกันก็คือหลักหมื่นนะเขาก็ขายขายขายไปพอขายไปขายมาขายดีเขาก็เลยลองไปสอนลูกพี่ลูกน้องของเขานะคะให้ขายบ้างพอปรากฏว่าไปสอนเนี่ยลูกพี่ลูกน้องนั่นทำไมดันขายดีด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เริ่มอะไรแล้วเริ่มมั่นใจแล้วเขาก็มีประสบการณ์แล้วว่าเฮ้ยถ้าฉันสามารถที่จะแชร์ความรู้ตรงนี้ได้เนี่ยมันก็จะเป็นประโยชน์ให้กับใครได้อีกหลาย ๆ คนนะคะเพราะว่าสำหรับบางคนเนี่ยการสร้างเงินโอเคมันเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกดีนะแต่การที่เราได้ให้คุณค่าคนอื่นเนี่ยมันทำให้เราทำไมมันทำให้เรารู้สึกเติมเต็มถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยโค้ชแอนนี่นะคะก็เลยเปิดสอนนะสอนการนำเข้าสินค้า สอนการขายสินค้า การทำออนไลน์การสร้างแบรนด์หรืออะไรอย่างนี้เนาะแล้วก็สามารถที่จะสร้างเงินได้นะสามแสนภายใน สาม เดือน เพิ่มเข้ามาจากจากธุรกิจตัวเองที่ตัวเองทำอยู่นะแต่ธุรกิจการสอนนี่ทำไมต้นทุนศูนย์บาทอะแล้วเราก็ได้แบบเงินเพิ่มเข้ามาเฮ้ยแบบนี้ไม่ดีหรอข้อ สอง คืออะไรข้อสองเนี่ยการที่คุณได้โค้ชคนอื่น หรือการที่คุณได้สอนคนอื่นเนี่ยมันทำให้ทำไมมันทำให้สมองคุณอะคมขึ้นมันเหมือนเป็นการลับมีดอะเข้าใจป่ะถ้าสมมติว่าคุณทำของคุณอยู่คนเดียว คุณก็อยู่แต่ในแวดวงของตัวเอง อยู่แต่ในอุตสาหกรรมของตัวเองหรืออะไรเงี้ยคุณไม่ได้ไปดูเลยคือคนนั้นเขาทำยังไงคนนู้นเขาทำยังไงคนนี้เขาทำยังไงบ้างหรืออะไรเงี้ยทำไมสมองคุณมันก็ไม่คมโอเคไหมเพราะฉะนั้นการที่คุณได้ถ่ายทอดความรู้หรือได้ศึกษาดูปัญหาของคนอื่นเนี่ยมันทำให้คุณเนี่ยได้ลับคมมีดของคุณอยู่ตลอดเวลาสามมันเป็นตัวที่จะช่วยเสริมธุรกิจให้คุณได้นะคะยกตัวอย่างลูกศิษย์ของติน่าอีกคนหนึ่งเนาะเป็นเจ้าของเต็นท์รถนะคะ คุณหนานะคะตอนแรกเนี่ยเขามาเรียนกับติน่าเขาก็งงๆเหมือนกันว่าครูติน่าจะให้หนาสอนอะไร <laughs> นะไม่เข้าใจนะต้องสอนอะไรอะไรอย่างนี้ใช่ไหมทีน่าก็บอกว่าลองดูลองคิดดูในแง่ของคนที่สมมุติว่าเขาอยากที่จะซื้อรถคันแรก สมมุติว่าเขาเป็นมือใหม่มากเลย เขาไม่รู้วิธีการดูรถเลยอะแล้วเรามาสอนเขาในการในการดูรถอะดูยังไงรถมือสองหรืออะไรเงี้ยเราต้องดูอะไรบ้างเช็คสภาพยังไง เราถึงจะได้รถที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง แล้วเราก็จะได้ประหยัดเวลาด้วยถูกไหมเพราะว่าเราลองนึกดีๆเนี่ยเดี๋ยวนี้เวลาที่คนเขาซื้อของอะไรเนี่ยเขาต้อง search หาข้อมูลก่อนถูกป่ะเขาต้อง search หาข้อมูลก่อนว่าโอเคอ่าสมมติถ้าฉันจะซื้อรถนะฉันต้องดูอะไรบ้าง มันมีอะไรที่ฉันจะต้องรู้ แล้วมันมีร้านไหนที่ฉันจะเชื่อถือได้ถูกป่ะเพราะนั้นเนี่ยถ้าคุณหนาเนี่ยออกมาให้ความรู้ใช่ไหมต้องดูรถแบบนี้นะทำแบบนี้นะรถคันนี้เป็นแบบนี้นู่นนั่นนี้นะเขาก็ได้อะไรเขาก็ได้ความเชื่อใจจากลูกค้าไปเลยนะคะติน่าเพิ่งไปดูช่องช่องหนึ่งนะคะเป็นช่องเกี่ยวกับปลาทอง แล้วก็ทำให้ความรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับปลาทองเลยจนติน่ารู้สึกว่าอืมฉันจะเลี้ยงปลาทองดีไหมนะโอเคไหมแล้วถ้าติน่าจะซื้อติน่าก็จะซื้อกับเขาเพราะว่าอะไรเพราะติน่าดูคลิปเขาเยอะแล้วติน่ารู้สึกว่าเฮ้ยแบบเชื่อใจคนนี้อยากที่จะซื้อคนนี้ เห็นไหมการที่เรามาให้ความรู้อะไรเงี้ยมันเสริมธุรกิจเราได้ คนมองเราในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้วยไม่ใช่แค่พ่อค้าแม่ค้าที่ออกมาขาย เพราะว่าเอาจริงๆพูดกันตรงๆเลยเวลาที่เราออกมาขายของธรรมดา เราก็ให้ความรู้ลูกค้าอยู่แล้วถูกป่ะเรารู้ของเราดีที่สุดบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้รู้เยอะ เราก็ให้ความรู้เขาอยู่แล้ว แล้วมันจะไม่ดีเหรอวะเราเอาความรู้นั้นนะมาทำเงินด้วยเข้าใจว่าโอ้โหมันมีแต่ได้กับได้นะเพราะนั้นอ่ะถ้าสมมติว่าคุณอยากรู้นะวิธีการทำคอร์สแบบละเอียดกว่านี้ว่าเฮ้ยเออธุรกิจเราเราจะต่อยอดยังไง เราจะเอาตรงเนี้ยมาเสริมกำไรให้ตัวเองยังไงนะคะ ตอนนี้ติน่ามีคอร์สเรียนฟรีนะก็ถ้าอยากได้นะคะ เกี่ยวกับการเริ่มต้นทำคอร์สออนไลน์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยก็สามารถที่จะ add ไลน์มาได้ที่แอดครูทีน่าโดยที่น่าจะไม่ได้สอนแค่การเริ่มต้นทำคอร์สออนไลน์ธรรมดาหรืออะไรอย่างนี้นะติน่าสอนคุณทำคอร์สแบบพรีเมียมด้วยทำคอร์สยังไงที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถขายได้เป็นหลักหมื่นหรือว่าหลักแสนได้ ถ้าคุณสนใจอยากรู้นะอยากเรียนนะคุณ add ไลน์มาแอดครูทีน่าโอเคไหมแอดครูทีน่านะคะ add ไลน์มาเนาะติน่าให้แค่สิบคนแรกพอที่ add ไลน์มาอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่า Exclusive จริงๆ อันนี้เป็นแบบว่าเหมือนเป็นแบบความลับสุดยอด เอาสิบคนแรกก็พอนะที่อยากรู้จริงๆ ในเรื่องในเรื่องของการทำคอร์สราคาพรีเมียมนะคะแล้ววันนี้นะคะติน่าก็มีเท่านี้ถ้าอยากได้คอร์สฟรีนะ add ไลน์มาแอดครูทีน่านะคะวันนี้ติน่าต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ